ตารุ่นพี่
อืม
ค่ะ
เขามารอเรานะคะ เพราะว่าอ่ะเดือนนี้อย่างที่เราทราบกันว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์ด้วยหนุ่มสาวหลายคนเตรียมหาของขวัญ
ใช่
เดือนหน้า
แล้วอะ
ค่ะ
เดือนหน้า
เอาเดือนหน้าตอนแรกนี่คือคิดว่าเข้ากุมภาแล้วนะเนี่ย
ยังยังยัง
คือจะรีบวาเลนไทน์เลยใช่ไหม
ใจร้อนเนี่ย
มีแฟนเยอะไงหลายคน
ค่ะ
สวยสวย
เลยต้องเตรียมแบบนานหน่อย
อื
เออนะ
ม
เออ
คะอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เนี่ยตรงกับวันมาฆบูชาด้วยหลายคนอาจจะงงเอ๊ะตอนเช้าทำบุญ
ใช่ค่ะ
ตอนเย็น
ตอนเย็นทำบุญเหมือนกัน
ทำบุญด้วยเลย
กันค่ะ
ก็ชวนกันไปวัดเลยก็ได
เอ้อ
เออนะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละแนะนำเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยวันวาเลนไทน์มาแต่ละทีนี่เงินสะพัดนะคะคุณไม่ว่าจะซื้อกุหลาบซื้ออะไรก็แล้วแต่
อืม
เดี๋ยวค่ะเงินสะพัดไปไหนคะแม่ค้า
เนี่ยนะคะ สะพัดไปให้แฟนด้วยเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
แม่ค้าด้วย
แม่ค้าใช่ไหม
แฟนเนี่ยนะน่าจะสะพัดของล่ะแต่แม่ค้าเงินสะพัดเต็มๆเลย
เออ ถูกต้องนะคะบางคนก็ลงทุนซื้อดอกกุหลาบแบบเป็นพันๆวันนี้เราก็เลยจะชวนคุณมาประหยัดกัน
อืม
วาเลนไทน์นี้ประหยัดกันดีกว่าด้วยการทำ DIY นั่นเองค่ะจะ DIY ออกมาเป็นอะไรติดตามคุณดิวค่ะ
อืม
รุ่นพี่
สวัสดีครับ เจอกับดิวอรุณพงศ์อีกแล้วในช่วง Idea for You นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาย้อนวัยกันตอนเด็กๆเนี่ยหลายๆ คนคงจะเคยเล่น ลูกแก้วนะแล้วก็มีตุ๊กตาอยู่ข้างในและข้างนอกก็เป็นขวดโหลและข้างในเป็นน้ำแล้วก็จะมีกากเพชรโรยเวลาเขย่าเขย่าก็มองนอนฝันดีครับผม แต่ตอนเด็กๆก็ไม่รู้ว่าทำไงดูทำยากแต่ว่าวันนี้นะครับผมผมมีวิธีทำมาฝากกันซึ่งถ้าเกิดใครรู้แล้วนะจะรู้ว่ามันง่ายนิดเดียวแล้วทำเองที่บ้านได้ด้วยครับผมมาดูวิธีทำกันเลยสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหนึ่ง นี่ครับขวดโหลใสๆแบบนี้ครับ ขอให้ใสไว้ก่อนนะไม่เป็นขวดแยมขวดโหลใส่คุกกี้ก็ได้ครับผมนี่และสิ่งต่อไปที่ต้องเตรียมก็คือ ตุ๊กตาครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาเซรามิกตุ๊กตาที่เราชอบแต่ขอให้โดนน้ำแล้วไม่ละลายนะฮะ ครับผมสิ่งต่อไปที่ต้องเตรียม กากเพชรครับ ถ้าเกิดจะใช้กากเพชรแบบละเอียดเป็นสีเงินแบบนี้ก็ได้หรือเลือกสีได้ตามใจชอบเลยครับผมจะใหญ่หน่อยก็ได้ครับผมแล้วก็น้ำครับผมแล้วก็นี่ครับตัวเชื่อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างให้ติดกันนะฮะปืนกาวครับ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเราเปิดฝาขึ้นมา ฟึบอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราต้องวัดขนาดตัวตุ๊กตุนนิดหนึ่งว่าเราจะตั้งประมาณไหนใช้ฝาขวดน้ำนะครับผมมาเป็นตัวรองฐานตุ๊กตา ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเทน้ำลงในขวดโหลนะครับ เอออ่าฮะแล้วก็ลองเอาเจ้าตัวตุ๊กตาเนี่ยลองใส่เข้าไปดู แล้วลองตั้งดูเอาให้น้ำเนี่ยครับผมมันเป็นฟองอากาศประมาณ ให้เหลือฟองอากาศนิดเดียวตรงนี้ฮะ พอแล้วนะครับผมมันจะได้เห็นตัว ตุ๊กตาชัดเจนพอได้ น้ำในปริมาณที่เราต้องการแล้วเนี่ยเรามาทำ ผสมกากเพชรลงไปในน้ำดีกว่า นะครับผมตอนนี้ก็ทำการผสมน้ำกับกากเพชรเสร็จเรียบร้อยแล้วไปแล้วเช็ดขอบปากขวดนะครับผมให้แห้งนะฮะเพื่อว่าเวลาเราเอาฝาปิดเนี่ยเราต้องเอาเชื่อมกาว กับขอบปากขวดด้วยเพราะว่ากันไม่ให้น้ำมัน ซึมออกมา เอาเจ้าตัวตุ๊กตาของเราเนี่ยใส่ลงไปเลย มา ก่อนที่เราจะกลับด้านนะครับผมสร้างความหนาแน่นให้กับขวดโหลของเราดีกว่าโดยการเอาปืนกาวยิง เสร็จแล้วครับผมโหลแก้วชวนฝันของเรานี่นะครับผมตอนเด็กๆเนี่ยจะคิดว่าโอ้โห ของแบบนี้มันดูแพงแล้วมันก็ดูทำยากนะฮะแต่พอมาทำจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับผมแล้วก็สวยงามสามารถเปลี่ยนตัวตุ๊กตาข้างในได้เรื่อยๆด้วยนะครับผมครับผมนี่แหละครับผมเห็นไหมล่ะ ความสวยงามสามารถสร้างสรรค์ได้นะครับผมแค่คุณมีไอเดียครับ
โอ้ดิฉันชอบ
เออ
อ้าวไหนอะไม่โยนมา
มาก ไม่
เอาคุณไม่ทำเองสิ
โยนก็แตกสิคะคุณ
เอาเหรอ
เออ
นี่แหละ
ปกติทุกอย่างมาฟับอย่างนี้หมดเลยนะคุณสงสัยวันนี้โยนแล้วแตกกลางทางแน่เลย
คุณดิวเขาเตรียมเอาไปให้คนพิเศษเขาในวาเลนไทน์ละ
ใช่ อ๋อ
เออ
มั้งเออเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออตัวข้างในเปลี่ยนได้นะสมมติว่าคนรักของเราเกิดปีหมูก็อาจจะใส่หมูลงไปในนั้นก็ได้
โดนปลาใส่เลยค่ะ
นี่ไง <laughs> นี่ด่าฉันอ้วนเหรอ
ป้าก็ถ้าเกิดปีหมูปีกระต่ายแล้วก็ใส่ลงไป
อ๋อ
นี่ไงให้นี้ดีกว่า
ต้องต้องบอก
ให้อะไร
ยังไงคะ
ทำเป็นดอกกุหลาบดีกว่าเออ
อืม
เออ
แทนที่จะให้กุหลาบสดๆเนี่ยก็เอากุหลาบใส่เป็นอย่างเงี้ยฟิงฟิง
เอากุหลาบปลอมนะ
ฟิงไปฟิงมาหลุดจ้า
จ้าน้ำหกจ้าเออแต่ถ้าเกิดว่าขวดใสกว่านี้นิดนึงน่าจะแบบน่าจะดูฟรุ้งฟริ้งกว่านี้
อืม
ใช
เนาะ
อ่าลอ่งลองหาอุปกรณ์ดู อันนี้คือประหยัดเลยนะ
อืม
บอกได้ตรงๆว่าประหยัดเลย เพราะว่าโหลแก้วก็คงจะเป็นโหลที่แบบว่ามีอยู่แล้ว
แยมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โหลแยมโหลใส่กาแฟ
เออ
เออ
แล้วลองคิดดูว่ากากเพชรอ่ะห้าบาทก็ เหลือ
ฟรุ้งฟริ้งทั้งขวดแล้วอ่ะอืม
อืมตุ๊กตุ่นตุ๊กตาตัวหนึ่งห้าบาทสิบบาทอ่ะ
เนาะตัวเล็ก
อืม
ยังไม่ถึงสามสิบเลยนะ
ใช่เออ
ๆโอ้โอ้โอ้
ขวดเอาจากคุณแม่มาก็ได้
แม่ตาโตกันใหญ่เลย
โหยรู้งี้ทำงี้ส่งอาจารย์ตั้งแต่เด็กแล้วว่า
เออเห็นไหมเพราะเราไม่
อืม
ไม่มีไอเดียไง
ไม่ได้ดูแบบว่า idea for you
คุณมันผ่านมานานแล้วล่ะ ถ้าเกิดตั้งแต่เด็กเนี่ยมันผ่านมานานมากจริงนะคะ
ใช่นะคะอ่ะลองไปทำกันดูนะคะจริงๆไม่ต้องเป็นเทศกาลวันวาเลนไทน์ก็ได้
ค่ะ
วันเกิดหรือว่าวันพิเศษคุณก็ให้ได้
ค่ะ